ธรรมบทภาค 7 ปกิณกะวรรควรรณนาเรื่องกุมาริกากินไข่ไก่ เอาความเบื้องต้น พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภกุมารีผู้หนึ่งกินไข่ไก่ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าปะระทุกขูปทานเนนะเป็นต้นแม่ไก่ผูกอาฆาตในนางกุมาริกา ได้ยินว่าบ้านหนึ่งชื่อบันดุละอยู่ไม่ไกลเมืองสาวัตถีในบ้านนั้นมีชาวประมงอยู่คนหนึ่งเขาเมื่อไปยังเมืองสาวัตถีเห็นไข่เต่าริมฝั่งแม่น้ำอจิลวดีแล้วถือเอาไข่เต่าเหล่านั้นไปสู่เมืองสาวัตถีให้ต้มในเรือนหลังหนึ่งแล้วเคี้ยวกิน ได้ให้ไข่ฟองหนึ่งแก่กุมาริกาในเรือนนั้นนางเคี้ยวกินไข่เต่านั้นแล้วจำเดิมแต่นั้นไม่ปรารถนาซึ่งของควรเคี้ยวอย่างอื่นครั้งนั้นมารดาของนางถือเอาไข่ฟองหนึ่งจากที่แม่ไก่ไข่แล้วได้ให้แก่นางนางเคี้ยวกินไข่ฟองนั้นแล้วอันความอยากในรสผูกแล้วจำเดิมแต่นั้น ก็ถือเอาไข่ไก่มาเคี้ยวกินเองทีเดียวในเวลาตกฟองแม่ไก่เห็นกุมาริกานั้นถือเอาไข่ของตนเคี้ยวกินอยู่ ถูกกุมาริกานั้นเบียดเบียนแล้วผูกอาฆาต ตั้งความปรารถนาว่า บัดนี้เราเคลื่อนจากอัตภาพนี้แล้วพึงเกิดเป็นยักษินี เป็นผู้สามารถจะเคี้ยวกินทารกของเจ้า ทำกาละแล้วบังเกิดเป็นนางแมวในเรือนนั้นนั่นเอง การจองเวรกันให้เกิดทุกข์ แม้นางกุมาริกานอกนี้ทำการะแล้วบังเกิดเป็นแม่ไก่ในเรือนนั้นเหมือนกัน แม่ไก่ตกฟองทั้งหลายแล้ว นางแมวมาเคี้ยวกินฟองไข่เหล่านั้นแล้วแม้ครั้งที่สองแม้ครั้งที่สามก็เคี้ยวกินแล้วเหมือนกัน แม่ไก่ทำความปรารถนาว่า เจ้าเคี้ยวกินฟองไข่ทั้งหลายของเราตลอดสามคราว บัดนี้ยังปรารถนาจะเคี้ยวกินเรา เราเคลื่อนจากอัตภาพนี้แล้วพึงได้เพื่อเคี้ยวกินเจ้าพร้อมทั้งลูก เคลื่อนจากอัตภาพนั้นแล้วบังเกิดเป็นนางเสือเหลือง ฝ่ายนางแมวนอกนี้ทำกาละแล้วบังเกิดเป็นนางเนื้อ ในเวลานางเนื้อนั้นคลอดแล้วนางเสือเหลืองก็มาเคี้ยวกินนางเนื้อนั้นพร้อมด้วยลูกทั้งหลาย สองสัตว์นั้นเคี้ยวกินกันอยู่อย่างนี้ยังทุกข์ให้เกิดขึ้นแก่กันและกันใน500อัตภาพ ในที่สุดนางหนึ่งเกิดเป็นยักษินี นางหนึ่งเกิดเป็นกุลธิดาในเมืองสาวัตถี เบื้องหน้าแต่นี้พึงทราบโดยในที่กล่าวไว้แล้วในพระคาถาว่านะหิเวเลนะเวลานิ เป็นอาทินั่นแหละ แต่ในเรื่องนี้พระศาสดาตรัสว่าก็เวรย่อมระงับด้วยความไม่มีเวรย่อมไม่ระงับด้วยเวร ดังนี้แล้วเมื่อจะทรงแสดงธรรมแก่ชนแม้ทั้งสองจึงตรัสพระคาถานี้ว่า ผู้ใดย่อมปรารถนาสุขเพื่อตนเพราะก่อทุกข์ในผู้อื่นผู้นั้นเป็นผู้ระคนด้วยเครื่องระคนคือเวรย่อมไม่พ้นจากเวรได้ แก้อรรถบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าปะระทุกขูปทานีนะความว่าเพราะก่อทุกข์ในผู้อื่นอธิบายว่าเพราะยังทุกข์ให้เกิดแก่ผู้อื่นบาทพระคาถาว่าเวระสังสักครังสัทโธความว่าบุคคลนั้นเป็นผู้ระคนแล้วด้วยเครื่องระคนคือเวรอันตนทำให้แก่กันและกันด้วยสามารถแห่งการด่าและการด่าตอบการประหารและการประหารตอบเป็นต้น บาทพระคาถาว่าเวราโสนะปริมุจจติ ความว่าย่อมถึงทุกอย่างเดียว ตลอดกาลเป็นนิจด้วยสามารถแห่งเวร ในการจบเทศนานางยักษินีตั้งอยู่ในสรณะทั้งหลายสมาทานศีลห้าพ้นแล้วจากเวร ฝ่ายกุลธิดานอกนี้ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผลแล้วเทศนาได้มีประโยชน์แม้แก่บุคคลผู้ประชุมกันแล้วดังนี้แลเรื่องกุมาริกากินไข่ไก่จบ